จ๋า อันนี้คือแกงเรานะคะ แกงเรานะคะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ แกงเราใส่เห็ดปวกนะคะเพื่อนๆ อืม เพื่อนๆเคยกินไหมคะ แกงเรานี่ยอดเรานะคะ เคี้ยวมันจะ กรอบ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 นะคะ ยอดเรา แกงเราใส่เห็ดปวก อันนี้คือเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใส่พริกหลอน้ำนะคะ เครื่องก็มีอะไรมากค่ะ ใช้ ชูรสน้ำปลาใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ เพราะเขาจะอร่อยในตัวเขาอยู่แล้วเขาหวาน แล้วเราก็ถ้าเรามีใบชะอมนะคะ เราก็ใส่ชะอมนะคะ เพราะชะอม ชะอมนี่จะทำให้ เขาอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือแกงเรานะคะเพื่อนๆ แกงเรา แกงเราใส่ เห็ดปวก เรามีใบชะอมเราก็ใส่ใบชะอมนะคะ เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้น ประมาณนี้ มีใบชะอมเราก็ใส่ชะอมลงไปแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ นี่ เพื่อนๆจ๋า นี่ คุณนะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ แกงเราใส่เห็ดปวกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทานกันเลยค่ะเพื่อนๆ